เจริญพรสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับเทปนี้เราก็ยังอยู่ที่วัดป่าหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ก็มีเช่นเคยครับ ก็มีพระอาจารย์เจเจหรือว่าพระมหาจตุพลธรรมพโลนะครับ ก็ได้มาเป็นผู้ร่วมในการสนทนาในรายการธรรมมงคลในครั้งนี้นะครับขอกล่าวนมัสการพระอาจารย์ครับอาจารย์ครับครับ
นมัสการครับผมครับ
วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับก็วันนี้ก็ถือว่าในช่วงนี้ประเทศของเราก็ถือว่าเป็นช่วงของฤดูของความร้อน
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็ในประเทศไทยซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีความงดงามทางด้านทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็
ครับ
ทรัพยากรต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ
ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรมนุษย์อะไรอย่างนี้นะพระอาจารย์
ครับผมแล้วก็สำคัญก็คือว่าเป็นประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศ
อื
คำว่าปฏิรูปประเทศก็คือประเทศที่สมควรประเทศที่
ม
อย่างเช่นว่ามีพระพุทธศาสนานะฮะโดยเฉพาะมีพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเราแล้วก็มีครูบาอาจารย์ซึ่งท่านอยู่ทั่วทุกประเทศไทยที่จะให้ความรู้
ครับ ครับ
แก่พวกเราในด้านของ การประพฤติปฏิบัติในด้านของศีลสมาธิปัญญาทานศีลแล้วก็ภาวนาครับผมแล้วก็สำคัญที่สุดเลย
อืม ครับ
นะครับก็คือว่าเราทุกท่าน ซึ่งได้ฟังรายการอยู่เชื่อเหลือเกินว่าท่านได้สมบัติอันประเสริฐประการหนึ่งนั่นก็คือว่าสมบัติของความเป็นมนุษย์
อืม
นะฮะเรียกว่าการ ได้เกิดพบพระพุทธศาสนานะครับการได้เกิดเป็นมนุษย์ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าเหล่านี้เป็นต้นนั้นก็คือว่าเป็นของที่หาได้ยากนะครับผมในช่วงนี้ก็คือลมกำลังเย็นสบายดี ก็เมื่อกี้ได้พูดถึงฤดู นะก็ชีวิตของเราเนี่ย คือการที่จะต้องสืบต่อต่อเนื่องไปตลอดเวลานะครับหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย
เรียกได้ว่าเป็นการใช้ชีวิตแบบเรียลไทม์
นะฮะ ครับ คืออะไรครับ
ใช่ไหมพระอาจารย์
คือครับผมคือชีวิตเนี่ยนะฮะคือต้องต่อสู้ชีวิตคือการต่อสู้แล้วที่สำคัญที่ผมบอกว่าคือเกี่ยวข้องกับลมหายใจคือหมายความว่าเราหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตาย
หายใจเข้า
หายใจ
ออก
ออกไม่หายใจเข้าก็ตายหายใจเข้าไม่หายใจออกก็ตายฉะนั้น
ก็ตาย คืออย่างนี้มันเป็นรูปแบบ
อยู่เพียงแค่นิดเดียว
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเมื่อกี้ก็ได้พูดถึงว่าในฤดู ของประเทศไทยเราเนี่ยแท้ที่จริงก็มี3ฤดูใช่ไหมฮะ อยู่ที่แคนาดามีกี่ฤดูท่าน
มีอยู่หลายฤดู
หลายฤดูนะครับอาจารย์
ทั้งหนาวทั้งร้อนบ้างไม่ร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ร้อน ครับผมฤดูใบไม้ผลิฤดูสโนว์ฤดูใบไม้ร่วงอะไรทำนองเหล่านั้นนะครับทีนี้เนี่ยคือ
ครับ ใบไม้ ครับ อืม
แม้กระทั่งว่าประเทศไทยเราก็มีร้อนหนาว และก็ฝน
ฝน
เช่นเดียวกันกับชีวิตของเราท่านชีวิตของเราเนี่ยก็มีฤดูกาลแห่งชีวิต
อ่ะเป็นยังไงบ้างพระอาจารย์
นะครับฤดูกาลของชีวิตก็มี3ฤดู
อ่า
ครับ
ไม่ทราบว่าได้ยินหรือเปล่าครับทำไมกล้อง อยู่ไกลจังเลย
กล้องอยู่ไกลจังเลยครับ
นะครับอ่ะขยับกล้องนิดนึง
ครับ
<laughs> ครับครับ
คือฤดูกาลนะฮะฤดูกาลแรกเราเรียกว่าฤดู ของความร้อนอย่างเช่นฤดูนี้ก็ท่านสังเกตดูความร้อนท่านรู้สึกยังไง
มันร้อนมากนะพระอาจารย์นะอึดอัด
คือมันอึดอัดมันวุ่นวายมันว้าวุ่นมันอยู่ไม่ได้มันจะต้องหาน้ำเย็นๆมากินจะต้องอยู่ห้องแอร์จะต้องไปที่ร่มรื่นนั่นก็เปรียบเทียบเหมือนกับชีวิตของเรานะเป็นชีวิตที่มีความว้าวุ่นมีความกังวลใจนะครับมีความทุกข์ใจ
อืม
นะคือร้อนรุ่มภายในจิตใจนี่ก็คือฤดูกาลที่หนึ่งของชีวิตของเรา
อืม
ฤดูกาลที่สองก็คือฤดู ของความหนาว ความหนาวนี่ก็เปรียบเหมือนกับไอ้ความทุกข์ใจเหมือนกัน
ยังไงหนาวหนาว
นะเราจะสังเกตเห็นหนาวเนี่ยเราจะต้องหาที่พึ่ง
อืม
จะต้องมีผ้าห่มนะฮะจะต้องมีคนมากอด <laughs> อย่างเงี้ยนะอันนี้ในโลกของทางนอกเราต้องมีผ้ามาห่มจะต้อง
ท่านต้องการผมกอด
ผิงไฟอย่างนี้เป็นต้น <laughs> ครับผม
ท่านต้องการผมกอดไหมครับหรือ
<laughs> นะฮะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็คือ ฤดูกาลอีกฤดูกาลหนึ่งก็เปรียบเทียบว่าชีวิตเนี่ยหนาวเหน็บชีวิตจะต้องประสบแต่ความโชคร้ายนะฮะทุรนทุรายต้องต่อสู้กันไปและอีก
อืม อืม แต่ว่าหนาวที่บ้านเราเนี่ยมันก็คือหนาวธรรมดาแต่ถ้าหนาวในแคนาดามันมหาหนาวเลยนะ
ครับหนาวแบบธรรมดา นะฮะ มหาหนาวมีลบถึง 50-60 องศา
ครับครับครับ
นะครับซึ่งก็ถือว่าประเทศไทยเราก็ไม่เชิงว่าประมาณ16-14 องศานี่ก็ถือว่าเย็นมากแล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ อีกฤดูกาลหนึ่งก็เป็นฤดู ของ ความที่เป็นฝนตก นะครับฝนตกนี่ก็ถือว่าเป็นฤดูที่ชีวิตกำลังได้รับความชุ่มชื่นนะถ้าเป็นคนที่มีความทุกข์ก็คลายจากทุกข์ได้รับธรรมะได้รับความเย็นใจเช่นเดียวกันฉะนั้นเนี่ยฤดูนี้ก็เรามองไปตามท้องถนนก็จะเห็นดอกไม้เห็นอะไรต่างๆนะ
อืม ดอกไม้บานสะพรั่งเลย
<laughs> ผลิบานนะครับสวยสดงดงามครับอาจารย์ครับ
ครับ อืม
ฉะนั้นนี่ก็คือฤดูกาลของเราแล้ว3ฤดูอาจจะเกิดนะในหนึ่งวันของเราอาจจะเจอตลอดเวลาก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้อง
เป็นฤดูก่อน
ไอ้ 4 เดือนเจอครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งแตกต่างกับในฤดูกาล
คือทุกวันนี่มันก็
ครับ
วันหนึ่งอาจจะมีอยู่3ฤดูก็ได้นะพระอาจารย์นะ
ครับผมหรือบางทีชั่ววินาทีชั่ว1 นาที1 ชั่วโมงฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพยายามฝึกหัดกายวาจาใจของเรา
ครับ อืม
นะครับพยายามฝึกหัดควบคุมจิตใจของเรามนุษย์ที่ควบคุมจิตใจตัวเองได้นะฝึกหัดตัวเองได้ก็ถือว่าเป็นผู้สุดยอดแล้วก็ยอดเยี่ยมที่สุดครับอาจารย์ครับ
ครับ อันนี้ก็คือ ฤดูกาลแห่งชีวิตนะครับ เอาละนะครับท่านผู้ชมญาติโยมทุกท่านนะฮะเมื่อกี้เราก็ได้ฟังในเรื่องของ ฤดูกาลแห่งชีวิต และทีนี้เราก็จะ มาพูดในเรื่องของ
ครับ
ทานนะพระอาจารย์
ครับอาจารย์ครับ
เรื่องทานเนี่ย
เราก็กำลังอยู่กัน ทั้งสองรูปเหมือนเดิม
ครับจนกว่าจะครบเวลานั่นแหละนะครับคือเรื่องทานเนี่ยคุณโยม
นะฮะ ครับ ครับท่านมือเอาไว้เฉยๆท่านไม่ต้องไปกวักเรียกโยมครับ
โยมก็มาดู
โยมก็เข้ามาดูเข้ามานั่งตรงนี้นะฮะ ครับ
คือผมมีเรื่องเล่าพระอาจารย์
ครับเล่าเลยครับผม
ครับผมเล่าให้พระอาจารย์ฟังแล้วครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับ
การให้ทานนี่แหละการใส่บาตรนี่แหละมีโยมคนหนึ่งเนี่ย
อ๋อครับผม
นะครับเขาบอกว่าเขาเคยใส่บาตร
ใส่บาตร
แล้วทีนี้พระไม่ให้พร
พระไม่ให้พร
นะ พระไม่ให้พรแล้วทีนี้
พรที่เขาซื้อตามเซเว่นนี่เหรอครับ
ล้างหน้าด้วยครับผมล้างหน้า
ไม่ใช่ครับ
<laughs> แล้วทีนี้เขาบอกว่าพระไม่ให้พร
พรอะไรครับ
คือพรนี่แหละอายุวันโนสุขังพลัง
อ๋อครับผม
นะครับอภิวาทนาสีอะไรนี่แหละนะที่พระท่านให้พรในเวลาเดินบิณฑบาตเนี่ยเขาใส่บาตรปั๊บเขาก็นั่งลงเพื่อที่จะขอพรแต่ว่าพระรูปนั้นเดินหนีเขาไป
ครับ
เขาก็เลยเกิดความฝังใจเขาก็เลยไม่ใส่บาตรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ใส่บาตรอีกเลยพระ
และ ประเด็นนี้ท่านคิดเห็นอย่างไรครับ
ผมก็คิดว่ามันไม่ถูกต้องนะพระอาจารย์เนาะพระอาจารย์คิดว่ายังไง
ก็ที่จริงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใส่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเคารพทุกคนมีสิทธิ์ที่จะหาเนื้อนาบุญของ เขาเรียกว่าของตนเอง นะฮะพระก็เป็นเนื้อนาบุญของโลกแต่ประเด็นหนึ่งที่โยมไม่เคยถามเลยว่าการไม่ให้พรเองก็ดีเนี่ยถูกต้องไหม นะฮะการที่เราไปทำกิริยาการแล้วก็ไม่ทำอย่างนั้นอีกเลยเนี่ยถูกต้องไหม
ครับ
นะประเด็นในเรื่องของการที่พระท่านให้พรไม่ให้พรเนี่ยแท้ที่จริงก็ยังไม่ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญ สำคัญคือแง่ของว่า แท้ที่จริงเนี่ยเราจิตของเราคิดจะให้แล้วใส่บาตรไปแล้วเนี่ยเราได้รับพรไปแล้ว คือจิตคิดจะทำบุญใส่บาตรมันได้บุญแล้ว
คือพรอยู่ในตัวอยู่แล้ว
พระ พรอยู่ในตัวอยู่แล้วถึงแม้ว่าพระท่านจะอนุโมทนาด้วยคำพูดด้วยภาษาบาลีก็แล้วแต่
แพงนะพรเนี่ยทุกวันนี้75 บาทแล้ว
ครับผมไม่เคยซื้อครับ <laughs> ครับผมฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือ
โอเคฮะ ครับ
สำคัญคือว่าแต่ทีนี้อย่างหนึ่งคือพระท่านให้เนี่ย สามารถให้ได้ไหมแท้ที่จริงก็ได้บางทีท่านจะให้ยาวให้สั้นบางรูปเนี่ยให้ยาวบางรูปก็ให้สั้นโยมบางคนก็ชอบพระที่ให้พรยาวๆแต่ถ้าสั้นสุดก็เอวังโหตุอย่างเงี้ยนะซึ่งแปลว่าสิ่งที่ท่านปรารถนานั้นนะขอให้สำเร็จเถิด
อืม ขอให้สำเร็จ อืม
นะอันนี้ก็ครอบคลุมแล้วนะครับอย่างเช่นอายุวัณโณสุขังพลังก็มาจากบทเต็มที่สัพพีติโย นะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ใช่
อภิวาทนาสีลิสานิจัง
เออใช่แล้วใช่แล้ว
พุทธวจายโนจัตตโรธรรมาวัฏันติ
มาจาก มาจากในบท
อายุวันโนสุขังพลังนะครับ
สพี ครับมาจากใน
บุคคลผู้มีปกติกราบไหว้อ่อนน้อมอยู่เป็นนิจย่อมเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละนี่คือคำแปล
ใช่ ท่านเคยให้พรไหมเวลาท่านบิณฑบาต
ที่พระท่าน ก็มาอยู่กรุงเทพนี่แหละได้ให้แต่อยู่ต่างจังหวัดไม่ให้
แล้วทีนี้เนี่ย
ก็มองเห็นว่าทำไมถึงให้ก็พิจารณาดูโอ้เนี่ยเพราะว่าคนกรุงเทพไม่เหมือนกับคนต่างจังหวัดเราก็คือต่างจังหวัดท่านก็ ไปรับพรอยู่หรือว่าที่วัดไปจังหันอีกแล้วก็ใส่แต่ข้าวเหนียว
ที่วัด ครับ
อาหารก็ไป
ครับ
เอาไปแล้วทีนี้อยู่ที่กรุงเทพเขาก็ใส่ทั้งอาหารใส่ทั้งอะไรแล้วก็ไปทำการทำงานแล้วอย่างหนึ่งก็อาจจะด้วยใจว่าท่านต้องให้นะ
อืม
ให้โยมด้วยนะแต่แท้ที่จริงโดยหารู้ไหมบางรูปให้ในใจ
อืม ครับ
บางทีให้ในใจอาจจะศักดิ์สิทธิ์กว่าพูดด้วยก็ได้
โยมบางคนเนี่ยก็คือได้ยินคำบาลีก็ดีใจแล้วแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือพรที่ท่านให้ไปเนี่ย
นะครับ ครับ
คือแปลได้ไหมรู้เรื่องไหมอะ
อ่า
ว่าท่านว่าอะไรท่านให้อะไรไปเผลอๆท่าน
ครับ
ซักผ้านิจาบังสุกุลให้เลยแล้วก็เดินหนีไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับผมทีนี้เนี่ย การที่ให้ทานที่มีอานิสงส์หลายเนี่ยอานิสงส์เยอะนะครับผมท่านได้กล่าวไว้ว่าหนึ่งเนี่ยก็คือผู้ที่รับทานเนี่ยก็คือจะต้องมีศีลที่บริสุทธิ์
อืม
นะครับนะศีลบริสุทธิ์ไม่ว่าจะถ้าสามเณรก็เป็นผู้มีจริยวัตรงดงามศีล10 แต่ถ้าเป็นพระก็227อย่างนี้เป็นต้นก็คือไม่มัวหมองไม่ด่างพร้อย
ครับ ครับ
นะฮะประการที่2ก็คือทานหรือวัตถุทานที่เราหามาได้ก็ต้องบริสุทธิ์ด้วยนะครับไม่ได้ไปปลดชิงวิ่งราวของใครมา
อืม ครับไม่ได้ไปขโมยเขามา
นะครับไม่ได้ไปขโมยใครมาในช่วงหนึ่งก็มีโยมคนหนึ่งวัดอยู่ในกรุงเทพนี่แหละไปหาค้าขายอาชีพด้วยหญิงคณิกา ก็คือเกี่ยวกับโสเภณีเกี่ยวกับอะไรเนี่ยแล้วก็เอาเงินเนี่ยนะหลายล้านบาทนะมาสร้างวัด แล้วก็ไปถามสมเด็จรูปหนึ่งบอกว่าที่ทำบุญไปเนี่ย ได้อานิสงส์เท่าไหร่ท่านก็บอกว่าได้อานิสงส์เพียงแค่1 บาท
อืมเป็นไงเป็นยังไงครับอาจารย์
นั่นก็ 1 บาทก็คือเอาเป็นล้านบาทแล้วได้1 บาทเพราะว่าวัตถุที่ท่านได้มาวัตถุทานเนี่ยมันเป็นวัตถุที่ไม่บริสุทธิ์
เป็นวัตถุโนมาต ไม่บริสุทธิ์
นะไปเอาหญิงมาค้าขายประเวณีแล้วตัวเองเป็นคนดูแลอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเอาเงินเก็บเงินเข้ามาหรือว่าอะไรทำนองเหล่านี้นะครับอันนี้ก็มีบันทึกอยู่
อืม ครับครับ ครับ
นะครับแล้วทีนี้ วัตถุทานเราก็ต้องบริสุทธิ์แล้วประการที่3ก็คือว่าในระหว่างช่วงที่เรา จะให้เนี่ยมีจิต ยินดีขณะให้ก็มีจิตยินดีหลังให้ก็มีจิตยินดีนะครับในช่วงจิตที่จะให้ไม่ใช่ว่าบางคนมีศรัทธาเฉพาะแต่ช่วงจะให้ขณะให้ก็เอ๊ะพระรูปนี้เริ่มสงสัยแล้ว
พระหรือเณร
และ หลังให้ก็เอ๊ะท่านจะฉันหมดหรือเปล่า
เอออะไรอย่างเงี้ยครับ
เหล่านี้ ก็จะเป็นการที่ก่อเกิดเขาเรียกว่ามีจิตที่เป็นอกุศลเกิดขึ้นแล้วในใจ
ครับ
เพราะจิตอกุศลไม่บริสุทธิ์เสร็จปั๊บมันก็เกิด ความมัวหมองเกิดขึ้นในศรัทธาเกิดขึ้นนะครับแล้วประการที่4ประการสุดท้ายเนี่ยคือว่า
ครับ ครับ
อันนี้สำคัญคือพระ
อืม
ที่ท่านรับเนี่ยถ้าเป็นผู้ที่มีฌานมีญาณหรือฌานสมาบัติเนี่ยได้ผลอานิสงส์แรงมาก
ครับ
ทานนั้นจะมีอานิสงส์เหลือหลาย
อืม
เหมือนกับที่เราเคยได้ยินอ่านเจอในพุทธประวัตินะหรือชาดกว่าเวลาที่พระสารีบุตรหรือพระมหากัสสปะท่านเข้าฌานสมาบัติเนี่ย7 วัน 8 วันพอหลังจากนั้นเนี่ยออกจากฌานสมาบัติท่านก็อย่างดูญาณว่าจะไปโปรดใครพอไปโปรดเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นคนทุกขตะคนทุกข์ยากพอโปรดเสร็จเนี่ยจากการเป็นคนทุกขตะเนี่ยก็จะร่ำรวยขึ้นมาทันที
ครับ
อันนี้ก็คือผลทานที่มีอานิสงส์แรงต้อง
อืม
ได้รับผลในตอนนั้นขณะนั้นอันนี้ท่านว่าไว้อย่างนั้นนะ
อื มอันนี้
ฉะนั้นนี่ก็ประมาณประกอบไปด้วย4อย่างแต่ว่าถ้าไม่ถึงกับฌานสมาบัติก็ดูว่าพระภิกษุสามเณรรูปนั้นทำสมาธิสวดมนต์เป็นประจำหรือไม่
อืม
นะแล้วเคล็ดลับอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเราเนี่ยอยากจะเวลาไปถวายสังฆทานในที่ต่างๆเราอยากได้บุญเยอะเนี่ยหนึ่งเนี่ยเรารับศีลกับท่านแล้วสองขอทำสมาธิก่อน
ครับ อืมถ้า
หรือเราทำสมาธิไปก่อนแล้ว
ครับ
ค่อยไปทำ พอหลังจากนั้นเนี่ยอานิสงส์ก็จะเพิ่มขึ้นด้วย
อื
นะครับผมเหมือนกับที่เจดีย์วัดธรรมเราเนี่ยก็มี14ชั้น14ชั้นเนี่ย
ม
ก็ จะมีอยู่ที่ชั้นที่12 12นี่ก็จะเป็นที่นั่งเวลาเราเดินขึ้นไปขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์แล้วหลังนั้นเดินขึ้นไป เราเดินแล้วก็ขึ้นลิฟต์นะครับอาจารย์แล้วขึ้นลิฟต์ไปแล้วมันต้องเดินไปเนี่ยมันเหนื่อยพอมันเหนื่อยเนี่ยต้องไปนั่งพักให้เย็นก่อน
เย็นกายเย็นใจ
พอเย็นกายเย็นใจหรือไม่ก็ไปที่ชั้น14แล้วเย็นๆก่อนล่างจากนั้นเสร็จพอจิตผ่อนคลายไม่ว้าวุ่นแล้วแล้วค่อยกราบพระบูชาพระนั่งสมาธิ
อืม
อานิสงส์เกิดขึ้นจิตก็จะรวมง่าย
ครับ
ครับอาจารย์
ครับอันนี้ก็ ชัดเจนนะครับในเรื่องของการให้ทานนะครับยินดีแล้วก็ในขณะที่ให้ก่อนให้หลังให้อะไรอย่างนี้นะครับเอาละนะครับอาจารย์เนาะเราก็คุยกันเรื่องต่อไปนะ
ครับผม